ก็บอกมีนายกสองคนนะครับพออยู่กับคุณพ่อก็บอกมีนายกสองคน
ถอนหายใจยาวไม่ได้นะนิกกี้
ทำไมอ่ะ
ตายนะมึง
ยังไงล่ะ
มึงลองแต่ถอนหายใจ
เขาถอนนะ
เขาถอนแล้วสูดไปก่อน
เขาถอนเมื่อกี้มันเข้าเมื่อกี้สูดเข้า
อันนี้เรากั้นหายใจ
อ๋อเหรอ
เมื่อกี้คุณกั้นเขา
ใช่
แล้วถอนยังไง
ถอนถอนแล้ว
อ่ะลอง
ถอนก็ตายนะลองถอนเนี่ย
ไม่ตายมันโล่งนะมันโล่ง
มันโล่ง
มันโล่ง
ทำไมพอคุณอุ้งอิงแล้วไม่เชื่ออะไรเขาเลยเหรอ
ไม่ได้อ่ะไม่ได้
ทำไมล่ะ
ได
เชื่อฉันก็ถามว่าถอนหายใจยาวถอนหายใจมัน
้
เขาถอนหายใจเขาก็เบื่อนักข่าว
ยาว
อ่า
ไงชอบมาหาว่ามีนายกสองคนมั่ง
ฉัน ยังไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยนะฉันจะมานั่งคิดว่าถอนหายใจยาวมันทำได้เหรอ
สามคนมั่ง เนี่ยคุณอุ้งอิงเขาฝากบอกพี่ด้วยเนี่ย
อืม อืม
ตอนนี้อิงเป็นแม่ที่มีลูกเป็นไข้อยู่ค่ะคุณพชร์
เออ
นี่เข้าใจหรือเปล่าคะ
อืม อ่ะแล้วมาบอกฉันทำไม
เอาก็คุณไป เมื่อกี้เขาอะ
ฉันไม่ได้ฉันแค่ถามว่าถอนหายใจยาวมันถอนยังไง
เขาไม่ได้ถอนหายใจยาวกว่านักข่าวอย่างเดียวตอนนี้ก็ถอนหายใจยาวกว่าคุณพจน์อานนท์ด้วย
ถอนหายใจอ่ะเฮ้ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ก็สดชื่นขึ้นมาได้หน่อยนึงคือมีความท้ออยู่ในลมหายใจด้วย
เหรอ อื ม อ่ะ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง